เปิดงานก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ส่วนที่ 2 ซึ่งจะเป็นงานการก่อสร้างอาคารท่าเทียบเรือ งานก่อสร้างอาคารท่าเทียบเรือ ถนนและระบบสาธารณูปโภคจงขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณเรือโท
อัญเชิญพระแม่ธรณีโปรดรับโภชนาหารทั้งหลายเหล่านี้ อีกทั้งภาวะภัยใดๆ ลูกขอบูชาท่านด้วยมาละเสนาปฏิถาตุงอาสาโพนโต ปลายิงสุปาริมานานุภาเวนะสา ขอกราบด้วยความเคารพในคุณของธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้ง6ประการด้วยเสียงกล้าว ขอสังฆังนามา มิ
โอเค
在这汇丰和商的日子里，我们迎来了我们
สักขีพยานในวันนี้ค่ะ
进行工作，然后帮助泰国国家。
สันติสิริตันหยง รองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง
ครับแล้วไปปากข้างหน้าแล้วก็ไป ผู้อำนวยการการท่าเรือแหลมฉบังนะครับ กล่าวคำถวาย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเครื่องบวงสรวงแด่สรรพทิพเทพทิพย์ประเทศไทยจัดพิธีบวงสรวงถวายกุศลแด่เหล่าสรรพทิพเทพของโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่ 3 ส่วนที่ 2 งานก่อ ขอให้ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีพยันตรายกับโครงการนะครับแล้วก็ขอให้โครงการดำเนินด้วยความราบรื่นและจบตามวัตถุประสงค์
เดี๋ยวหันหน้ามาฝั่งนี้หน่อยครับผม โอเคสวยงาม
ขอบพระคุณ
开工了，顺顺利利，平平安安。
โอเคครับ ครับวันนี้นะครับท่าเรือแหลมฉบังก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มา
ตอนนี้ของบนโต๊ะเนี่ยได้ลาเทวดาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ในพิธี เจาะเสาเข็มต้นแรกนะครับของโครงการท่าเทียบเรือแหลมฉบัง
ก็ ใครประสงค์ว่าอยากจะ
ระยะที่ 3 ส่วนที่ 2ซึ่งงานส่วนที่ 2เนี่ยจะเป็นงานที่
เอาของที่เป็นมงคลเหล่านี้ไปบริโภคเพื่อ ให้เกิดความเป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ
เกี่ยวข้องกับการ
ก็เชิญมาได้เลยนะครับ
ทำในเรื่องของถนน สะพานเขื่อนนะครับแล้วก็ท่าเทียบเรือรวมถึงระบบสาธารณูปโภคด้วยนะครับเราจะเห็นว่าในงานส่วนที่ 1 ก็คืองานที่ เราได้ทำไปแล้วนะครับตอนนี้ผลงานความคืบหน้าก็อยู่ประมาณสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนั้นจะเป็นเรื่องของการขุดแล้วก็ถมนะครับขุดลอกกับถมทะเลงานนี้จะเป็นงานที่จะมาทำให้งานส่วนที่ 1 มีความสมบูรณ์ขึ้นก็คือในเรื่องของวางระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนนะครับเส้นทางที่จะเข้าถึงโครงการนะครับน้ำประปาไฟฟ้าที่จะเข้าถึงโครงการรวมทั้ง ก่อสร้างท่าเทียบเรือชายฝั่งด้วยนะครับของท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าครับวันนี้จะเป็นวันที่เริ่มเจาะเสาเข็มต้นแรกนะครับงานที่ทาง บริษัทผู้รับเหมาจะดำเนินการก่อนก็คือในส่วนของ สะพานที่เราเรียกเป็น overpass นะครับก็คือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับดังนั้นในงานก่อสร้างแหลมฉบังเฟส3เนี่ยเราจะพยายามลดจุดตัด ของทางรถไฟให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะให้ปริมาณการขนส่งทางรถไฟเนี่ยเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ก็คือประมาณสัก 30% ของภาพรวมของท่าเรือแหลมฉบังทั้งหมดนะครับก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็เป็น งานที่ทำต่อเนื่องกันนะครับก็ผมก็หวังว่า ในงานก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3ส่วนที่2เนี่ยจะทำงานด้วยความราบรื่นนะครับสิ่งที่เรากังวลที่สุดก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุกับผลกระทบที่จะส่ง ไปส่งผลเนี่ยกับบุคคลที่3นะครับซึ่งก็จะมีคณะกรรมการตรวจรับพัสดุซึ่งจะเป็นคนประสานงานในเรื่องนี้นะครับแล้วก็พยายามกำชับกับทางผู้รับจ้างนะครับให้ดำเนิน ในเรื่องของการก่อสร้างด้วยความระมัดระวังก่อให้เกิดผลกระทบกับบุคคลภายนอกมากที่สุดและที่สำคัญคือให้เขาทำให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดเพื่อ เป้าของท่าเรือแหลมฉบังที่3เป็นไปตามกำหนดที่เราต้องการให้เปิดเฟส3ในปี2570 ครับ
ในส่วนชุม พื้นที่ชุมชนเป็นพื้นที่เป็นคืนชุมชนบ้านแหลมฉบังนะครับได้
ครับ
บางส่วนนี้มีผลกระทบ
ก็จะมีพื้นที่ที่เป็นถนนอยู่หนึ่งเส้นนะครับที่จะเป็นถนนที่ทางเข้าสู่ ชุมชนเทศบาลชุมชนแหลมฉบังนะครับตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่จะปรับปรุงแบบนะครับทางที่ปรึกษากับทางพี่เอวีรชาติเนี่ยนะครับก็ที่เป็นประธานตรวจรับพัสดุเนี่ยอยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบเพื่อให้เกิดผลกระทบให้น้อยที่สุดนะครับอาจจะมีแต่ว่าผลกระทบให้น้อยที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ครับ